ตำรวจสืบสวนนครบาลไปจับกุมผู้ชายคนหนึ่งอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี ก่อเหตุล่อลวงเด็กหญิงอายุแค่ สิบสอง ขวบช่วงสงกรานต์ ช่วงที่พ่อแม่เด็กไม่อยู่
ค่ะ
ชวนไปบอกจะเล่นเกมที่บ้านความจริงเขาเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วแหละแต่บอกไปเล่นเกมบ้านพี่ ปรากฏว่าล่อลวงไปเสร็จไปทำอนาจารเด็กหญิงคนนี้ แล้วพอเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีบอกว่ายังไงรู้ไหมคุณเหมือนฝัน
ค่ะ
ก็น้องเขาสมยอมอ่าแต่กฎหมายไม่เอื้อนะ
ค่ะ
สมยอมไม่สมยอมไม่รู้ล่ะแต่ถ้าเด็กอายุเท่านี้เท่านี้
ก็พรากผู้เยาว์แหละ
ก็โดนหมดคนที่ลงมือก่อเหตุชื่อนายเพชรรัตน์อายุ
อืม
ยี่สิบเอ็ด ปี ถามว่าเอ้าแล้วทำไมตอนนั้นพ่อแม่เด็กไม่อยู่บ้านเขาบอกก็เป็นช่วงสงกรานต์ ก็ผู้ต้องหาเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันไม่ใช่ใครคนอื่นคนไกลก็คนรู้จักกันอาศัยอยู่ละแวกบ้านของทางน้องที่เป็นผู้เสียหายนี่แหละ
ค่ะ อาศัยจากการชักชวนผ่านทางเกมในโทรศัพท์มือถือก็คือแชทกันนะคะ ก็ชวนผู้เสียหายบอกว่าอ่ะมาเล่นเกมที่บ้าน และหลังจากนั้นก็ลงมือล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิง พอน้องเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านแล้วน้องเปลี่ยนไปเลยค่ะ เหม่อลอย หวาดกลัวผู้ชาย
คือมีอาการอ่ะ
เก็บตัวแต่อยู่ในห้อง แม่ก็ต้องเอาลูกไม่ปกติแล้วก็พยายามถามเรียบๆเคียงๆอ่ะจนได้รู้ความจริงนะคะ เลยได้พาลูกเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ถามลูกสาวลูกสาวก็เลยร้องไห้จังหวะนั้นร้องแต่ก็ให้คือยังให้ความไม่ชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็ปลอบน้องเอาแล้วนี้หนูก็ต้องทำเพราะว่าหนูกลัวเขาบอกแบบนี้หนูถามว่าหนูโดนทำอะไรบ้าง ถ้าพี่ข้าก็พยายามลวนลามเอาหนูก็เขาชวนหนูขึ้นมาเล่นเกมอ่าแต่ว่าหนูไม่ได้ไปคนเดียวหนูชวนน้องไปด้วยหนูก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนี้กับหนู
เนี่ยอย่างที่บอกว่าพอสอบสวนทำผู้ต้องหาไปก็ปฏิเสธ แล้วบอกก็น้องเขายอมเอง
ค่ะ
เออแต่ก็อย่างที่เรียนไปกฎหมายยังไงถ้าเกิดเป็นเด็กคือเขายังไม่บรรลุนิติภาวะเขาไม่รู้อยู่แล้วว่าตัวเองทำอะไรกฎหมายก็จะต้องคุ้มครองเด็กไว้อยู่แล้วเขาก็เลยบอกการลงมือกับเด็กในทางใดทางหนึ่งก็ผิดกฎหมายแน่นอนไม่ว่าจะยินยอมหรือไม่ก็ตามจึงดำเนินคดีไปหลายข้อหาทั้งพรากผู้เยาว์กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบสามปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามเรียกว่าข้อหาหนัก
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ